สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะมารีวิวสกิล Climax และสกิล buff Climax ทั้ง สี่ธาตุให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสกิล Climax กันก่อนนะคะ สกิล Climax ถ้าเราจะใช้เฉพาะ buff นะคะ ก็ให้อัพไว้ที่ สี่ ก็พอค่ะ สกิล buff ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งกับเลเวลสี่นะคะ มิมิวจะใช้สกิล Climax ไว้เฉพาะ buff เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ทำ damage นะคะ ก็เลยอัพไว้ที่ สี่ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกิล buff ของธาตุไฟนะคะ นั่นก็คือสกิลออบูมนั่นเองค่ะ สกิล buff ออบูมนะคะ เราก็จะใช้ Climax Level สี่ ค่ะ Climax Level สี่ ที่มีผลต่อสกิลออบูมนะคะ นั่นก็คือจะไม่เกิดดอกไม้ตูม แต่จะลดความต้านทานธาตุไฟของศัตรูในขอบเขต ทุ่งดอกไม้ เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ สกิล buff ต่อมานะคะ ก็จะเป็นสกิล buff ธาตุน้ำนั่นเองค่ะ ที่ชื่อว่า Crystal Impact นะคะ สกิล buff Crystal Impact เราก็จะใช้สกิล Climax ที่เลเวลหนึ่งค่ะ หลังจากที่เรากดใช้ Climax Level หนึ่ง และเรากดสกิล Crystal Impact นะคะ ผลที่เราได้ก็คือเพิ่มความต้านทานธาตุน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และบวก Def สามร้อย และ เอ็ม Def หนึ่งร้อย และเพิ่ม damage ทางเวทธาตุน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวเราแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้เป็นระยะเวลา เก้าร้อย วินาทีค่ะ สกิล buff ต่อมานะคะ นั่นก็คือสกิล buff ธาตุลมนั่นเองค่ะ ที่ชื่อว่า Destructive Hurricane นะคะ สกิล buff ธาตุลมเราจะกดใช้ Climax Level สี่ ค่ะ เมื่อเรากดใช้สกิล Climax Level สี่ และกดสกิล Destructive Hurricane ผลที่เราได้นะคะ จะไม่เกิด damage สกิล Destructive Hurricane แต่จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้กับเรา หนึ่งร้อย หน่วย และเพิ่ม damage ทางเวทมนต์ธาตุลม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา เก้าร้อย วินาทีนะคะ สกิลนี้จะเป็นสกิล buff เดี่ยวนะคะ จะไม่มีผลกับปาร์ตี้ค่ะ สกิล buff ต่อมานะคะ นั่นก็คือสกิล buff ธาตุดินค่ะ สกิล buff ธาตุดินเราก็จะใช้สกิล Climax Level สี่ ค่ะ เมื่อเรากดใช้สกิล Climax Level สี่ แล้ว กดสกิล Violent Quake สิ่งที่ได้มานะคะ เราก็จะได้หินจะไม่ถูกสร้าง แต่จะลดความต้านทานธาตุดินของเป้าหมายที่อยู่ในขอบเขตพื้นดิน เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ ลำดับต่อไปมิมิวจะมาสาธิตวิธีการใช้ buff สกิลทั้ง สี่ ธาตุของอาชีพ Archmage ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ รอบแรกมิมิวจะกดใช้สกิล Climax Level สี่ ก่อนนะคะ และสกิลแรกที่มิมิวจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมก็จะเป็นสกิลธาตุไฟค่ะ ก็คือ Crimson Arrow ค่ะ ส่วนเสาที่มิมิวจะสาธิตก็จะเป็นเสาธาตุดินค่ะ ที่แพ้ธาตุไฟนะคะ อันดับแรกมิมิวจะใช้สกิลโดยที่ยังไม่ได้กดสกิล buff ออบูมนะคะ มาดูว่า damage ที่มิมิวทำได้จะเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ สี่ ล้านนะคะ ต่อมามิมิวก็จะกดใช้สกิลออบูมกับเสาธาตุดินนี้นะคะ มาดูว่า damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ค่ะ หลังจากกดออบูมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็ดล้านแปดค่ะ damage เพิ่มขึ้นมา หนึ่งเท่าตัวค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้กดสกิล buff ออบูมทำ damage ได้ สี่ ล้าน หลังจากที่กด buff สกิลออบูมลดความต้านทาน damage ธาตุไฟของ monster เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำ damage เพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าตัวค่ะ สกิล buff ต่อมานะคะ ที่มิมิจะสาธิตก็จะเป็นสกิลธาตุดินค่ะ มิมิวก็จะใช้สกิล buff Violent Quake ค่ะ และเสาที่มิมิวจะสาธิตก็จะเป็นเสาธาตุลมนะคะ อันดับแรกจะใช้สกิลโดยที่ไม่ได้กด buff Violent Quake นะคะ damage ที่ทำได้ก็จะประมาณ สอง ล้านค่ะ หลังจากนั้นมิมิวก็จะกดใช้สกิล buff Violent Quake นะคะ damage ก็จะเพิ่มมาเท่าตัวหนึ่งค่ะ จาก สอง ล้านกลายเป็น สี่ ล้านค่ะ สกิล buff ต่อมาที่มิมิวจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกันก็จะเป็นสกิลธาตุน้ำค่ะ สกิลธาตุน้ำมิมิวก็จะกดใช้ Climax Level หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้สกิลโดยที่ยังไม่ได้กด buff Crystal Impact กันนะคะ ว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ค่ะ เสาที่มิมิวจะสาธิตก็จะเป็นเสาธาตุไฟนะคะ damage ที่ทำได้ก็ประมาณล้านเจ็ดค่ะ หลังจากนั้นมิมิวก็จะกดใช้สกิล buff Crystal Impact นะคะ หลังจากที่กดใช้สกิล buff Crystal Impact เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ Def เพิ่ม สามร้อย แล้วก็ M Def หนึ่งร้อย และเพิ่ม damage ทางเวทธาตุน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นจะมากดใช้สกิลหลังจากที่เรากด buff มาดูว่า damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ จะเห็นได้ว่า damage เพิ่มขึ้นมาไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเพิ่ม damage ธาตุน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไม่เหมือนสกิล buff All Bloom กับสกิล Violent Quake นะคะ เพราะว่าสกิล buff All Bloom กับสกิล Violent Quake จะลดความต้านทานธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน กับ monster ในบริเวณนั้นค่ะ ส่วนตัวมิมิวคิดว่าสกิล Crystal Impact ไว้สำหรับ buff เพิ่ม Def แล้วก็ M Def ให้กับตัวเราและเพื่อนในปาร์ตี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็ไม่กี่แสนเองค่ะ สกิล buff ต่อมาที่มิมิวจะทำการสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกันก็จะเป็นสกิล buff ธาตุลมนั่นเองค่ะ มาดู damage ของสกิลธาตุลมก่อนกดใช้สกิล buff กันนะคะ ว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ค่ะ สกิลที่ใช้ก็จะเป็นสกิล Chain Lightning ที่เป็นสกิลธาตุลมของอาชีพ Archmage นะคะ และเสาที่มิมิวจะทดสอบก็จะเป็นเสาธาตุน้ำค่ะ Damage ที่ทำได้ก็จะประมาณ ห้าแสน ต่อฮิตนะคะ หลังจากนั้นมิมิวก็จะมากดใช้สกิล Climax Level สี่ ค่ะ หลังจากที่กดใช้สกิล buff Climax Level สี่ เรียบร้อยมิมิวก็จะกดใช้สกิล buff Destructive Hurricane ค่ะ และ buff ที่เราได้นะคะ เราก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย หน่วย และได้ damage เวทธาตุลมเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูว่า damage จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ Damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองแสน นิดๆค่ะ แต่สิ่งที่เราจะได้มาแน่นอนเลยนะก็คือ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อย หน่วยค่ะ ใครที่ เอ็ม เอ ที เค น้อยหรือว่าขาด เอ็ม เอ ที เค สามารถกดใช้สกิล buff Destructive Hurricane ที่เป็นสกิล buff ของธาตุลมนี้ได้นะคะ ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ กับการรีวิวสกิล Climax buff เลเวล หนึ่ง และเลเวล สี่ และสกิล buff ทั้ง สี่ ธาตุของอาชีพ Archmage ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ